สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนทฤษฎีจำนวนค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาแงะมาแกะคุณสมบัติที่เราใช้กันอยู่ทุกวันในระบบจำนวนเต็มกันค่ะ เพื่อมาดูว่าแต่ละคุณสมบัติเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเริ่มข้อที่ เจ็ดจุดสอง กันเลยนะคะ เราจะมาพิสูจน์ว่า a ลบ b บวกกับ c ลบ d นะคะ จะเท่ากับ a บวก c ลบกับ b บวก d หรือเปล่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เขียนไปก่อนเลยค่ะว่า การพิสูจน์นะคะ ซึ่งโจทย์นะคะกำหนดให้ว่าให้ A B C และ D นะคะ เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มค่ะ เรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก A ลบ B บวกกับ C ลบ D ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการเปลี่ยนรูปการลบ โดยใช้บทนิยาม บทนิยามอันนี้นะคะ บทนิยาม x ลบ y เท่ากับ x บวกลบ y นะคะ และเราจะใช้คุณสมบัติลบ y เท่ากับลบหนึ่งคูณอยู่กับ y นะคะ สมการนี้นะคะจึงกลายเป็นผลบวกของ a inverse ของ b และ c กับ inverse ของ d นะคะ ก็จะได้เป็น a บวกลบหนึ่งคูณอยู่กับ b บวกกับ c บวกลบหนึ่งคูณ d นะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้คุณสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มของการบวกเพื่อปลดวงเล็บออกค่ะ ก็จะได้เป็น A บวก ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ B บวก C บวก ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ D นะคะ ขั้นตอนต่อไป ก็จะเป็นการใช้คุณสมบัติการสลับที่และการเปลี่ยนกลุ่มเพื่อจัด A มาคู่กับ C และก็จัดพจน์ inverse เข้าด้วยกันค่ะ ก็จะได้เป็น A บวกกับ C บวกอยู่กับ ลบหนึ่ง คูณ B บวก ลบหนึ่ง คูณ D นะคะ ต่อไปนะคะเราจะดึงตัวร่วมหนึ่งออกมาโดยใช้คุณสมบัติการแจกแจง เราจะเห็นว่าพจน์ลบรวมกันจะเป็น inverse ของผลบวก B บวก D ค่ะ ซึ่งจะได้เป็น A บวก C บวกอยู่กับ ลบ หนึ่ง คูณกับ B บวก D นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเขียนกลับให้อยู่ในรูป inverse การบวกค่ะ นั่นก็คือ A บวก C บวกอยู่กับ ลบ B บวก D แบบนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ เราจะเปลี่ยนกลับไปใช้สัญลักษณ์การลบเพื่อพิสูจน์ เพื่อพิสูจน์ได้ว่า A บวก B บวก ขอโทษนะ เอาใหม่นะคะ เราจะกลับไปใช้สัญลักษณ์การลบเพื่อพิสูจน์ว่า A ลบ B บวก C ลบ D จะเท่ากับ A บวก C ลบ B บวก D ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะสรุปได้ว่า ดังนั้น A ลบ B บวกกับ C ลบ D C ลบ D เท่ากับ A บวก C ลบกับ B บวก D ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับข้อที่ เจ็ดจุดสอง ค่ะ งั้นเราไปต่อกัน อี พี ที่สอง กับข้อที่ เจ็ดจุดสาม กันเลยค่ะ